พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 17 อย่าถวายแกะหรือวัวที่มีตำหนิหรือพิการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับพระองค์ หากชายหรือหญิงคนใดที่อยู่ท่ามกลางท่านในเมืองใดเมืองหนึ่ง ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานแก่ท่าน ทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน โดยการละเมิดพันธสัญญาของพระองค์ ไปนมัสการกราบไหว้พระอื่นๆดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือดวงดาว ซึ่งข้าพเจ้าได้สั่งห้ามไว้ และมีผู้มาร้องเรียนต่อท่าน ท่านต้องไต่สวนอย่างรอบคอบ หากเป็นจริง และมีข้อพิสูจน์ว่ามีสิ่งที่น่ารังเกียจเช่นนี้เกิดขึ้นในอิสราเอล ก็จงนำชายหรือหญิงที่ทำชั่วนั้นออกไปที่ประตูเมือง แล้วเอาหินขว้างให้ตาย แต่อย่าประหารใครเมื่อมีพยานเพียงปากเดียว จะต้องมีพยานอย่างน้อย2 หรือ 3 ปาก พยานต้องลงมือขว้างก่อน จากนั้นประชาชนจะร่วมขว้างด้วย ท่านต้องขจัดความชั่วร้ายออกไปจากหมู่พวกท่าน หากมีคดีความใดยุ่งยากเกินกว่าท่านจะตัดสิน ไม่ว่าเป็นคดีฆ่าคนตายโดยเจตนา คดีฟ้องร้อง หรือคดีทำร้ายร่างกาย จงนำคดีเหล่านั้นไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือก ไปแจ้งต่อปุโรหิตซึ่งเป็นคนเลวี และแจ้งตุลาการซึ่งประจำการอยู่ในขณะนั้น คนเหล่านี้จะเป็นผู้ไต่สวนและตัดสิน ท่านจะต้องปฏิบัติตามคำตัดสินของเขา ที่แจ้งท่านในที่ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเลือก จงใส่ใจปฏิบัติตามทุกสิ่งที่พวกเขาสั่งท่าน จงปฏิบัติตามบทบัญญัติที่พวกเขาสั่งสอนและทำตามคำตัดสินของเขา อย่าหันเหจากสิ่งที่เขาแจ้งท่านไปทางขวาหรือทางซ้าย ผู้ใดดูหมิ่นตุลาการหรือปุโรหิตซึ่งปรนนิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่นั่นจะต้องถูกประหาร ท่านจะต้องขจัดความชั่วออกจากอิสราเอล ประชาชนทั้งปวงจะได้ยินเรื่องราวแล้วเกรงกลัวและจะไม่กล้าหมิ่นประมาทอีก เมื่อท่านได้เข้าไปครอบครอง และตั้งถิ่นฐานในดินแดนซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านแล้วและกล่าวว่า ให้พวกเราตั้งกษัตริย์ปกครองเราเหมือนชนชาติทั้งปวงรอบๆเรา จงแน่ใจว่า ท่านแต่งตั้งคนที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกให้เป็นกษัตริย์ เขาจะต้องเป็นคนอิสราเอลไม่ใช่คนต่างด้าว กษัตริย์ต้องไม่หาม้ามากมายมาเป็นของตัว หรือส่งคนไปที่อียิปต์เพื่อหาม้ามาเพิ่ม เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งไว้ว่า เจ้าจะต้องไม่หวนกลับไปทางนั้นอีก เขาจะต้องไม่มีภรรยาหลายคน มิฉะนั้นจิตใจของเขาจะหันเหไป และเขาจะต้องไม่สะสมเงินทองไว้มากมาย เมื่อเขาขึ้นครองราชย์ให้เขาคัดลอกบทบัญญัตินี้จากหนังสือม้วนของปุโรหิตผู้เป็นชนเลวี บทบัญญัตินี้จะได้อยู่กับเขา ให้เขาอ่านตลอดชีวิต เพื่อเขาจะเรียนรู้ที่จะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของเขา และใส่ใจที่จะปฏิบัติตามทุกถ้อยคำของบทบัญญัติและกฎหมายเหล่านี้ เพื่อเขาจะไม่ถือว่าตัวเองดีกว่าพี่น้องร่วมชาติและหันเหจากบทบัญญัติไปทางขวาหรือทางซ้าย แล้วเขากับวงวาน จะได้ครอบครองราชบัลลังก์ในอิสราเอลยาวนานสืบไป พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 ปุโรหิตชาวเลวีรวมทั้งคนในเผ่าเลวีทั้งหมด จะไม่ได้รับส่วนแบ่งหรือมีกรรมสิทธิ์ร่วมกับอิสราเอล พวกเขาจะยังชีพด้วยเครื่องบูชาซึ่งเผาด้วยไฟถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะนั่นเป็นส่วนกรรมสิทธิ์ของพวกเขา พวกเขาจะไม่ครอบครองทรัพย์สมบัติใดในหมู่พี่น้อง เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาตามที่ทรงสัญญาไว้กับพวกเขา เมื่อประชาชนถวายวัวผู้หรือแกะเป็นเครื่องบูชา บรรดาปุโรหิต จะได้โคนขาหน้าเนื้อแก้มและเนื้อท้องเป็นส่วนแบ่ง จงมอบผลิตผลรุ่นแรกคือเมล็ดข้าวเหล้าองุ่นใหม่น้ำมันและขนแกะที่ตัดครั้งแรกให้แก่พวกเขา เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงเลือกสรรพวกเขาและวงวานของพวกเขาจากทุกเผ่าให้มาปฏิบัติหน้าที่รับใช้ในพระนามของพระยาเวห์เสมอไป หากชนเลวีคนใดปรารถนาจะย้ายถิ่นฐานจากเมืองใดในอิสราเอลมายังสถานที่ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเลือกเขาก็ทำได้ และให้เขาปฏิบัติหน้าที่ในพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเขาได้ เช่นเดียวกับญาติพี่น้องเลวีทั้งปวง ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เขามีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งจากเครื่องบูชาและของถวายอย่างเท่าเทียมกัน แม้จะได้รับเงินจากการขายทรัพย์สินของครอบครัวแล้วก็ตาม เมื่อท่านเข้าสู่ดินแดนซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทาน อย่าเลียนแบบการกระทำอันน่าชิงชังของชนชาติทั้งหลายที่นั่น อย่าให้ผู้ใดในพวกท่านยกบุตรชายบุตรสาวเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟ เป็นหมอดู หรือนักคาถาอาคม แปลความหมายลางบอกเหตุต่างๆเป็นพ่อมดแม่มด หรือทำเวทมนต์หรือเป็นคนทรง หรือเป็นหมอผี หรือไปปรึกษาคนที่ตายแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรังเกียจคนที่ทำสิ่งเหล่านี้ และที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงขับไล่ชนชาติเหล่านั้นออกไปต่อหน้าท่าน ก็เพราะธรรมเนียมปฏิบัติอันน่าชิงชังเหล่านี้ ท่านจะต้องไม่มีที่ติต่อหน้าพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ชนชาติต่างๆซึ่งท่านจะขับไล่ออกไปจากดินแดนนั้น ฟังคำของนักคาถาอาคมและหมอดู แต่ส่วนท่านพระยาเวห์พระเจ้าของท่านไม่ทรงอนุญาตให้ท่านทำเช่นนั้น พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงตั้งผู้เผยพระวจนะเหมือนข้าพเจ้าขึ้นมาคนหนึ่งสำหรับท่าน จากท่ามกลางพี่น้องของท่านเอง ท่านต้องรับฟังเขา เพราะท่านเองได้ทูลขอจากพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่ภูเขาโฮเรบ ในวันชุมนุมนั้น เมื่อท่านกล่าวว่า ขออย่าให้เราได้ยินพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของเรา หรืออย่าให้เราเห็นเปลวไฟใหญ่นั้นอีกเลย มิฉะนั้นเราจะต้องตาย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า ที่พวกเขากล่าวมาก็ดี เราจะตั้งผู้เผยพระวจนะขึ้นมาคนหนึ่ง เหมือนเจ้าในหมู่พี่น้องของเขา เราจะใส่ถ้อยคำของเราไว้ในปากของเขา เขาจะแจ้งทุกสิ่งที่เราสั่งเขาแก่เหล่าประชากร ถ้าผู้ใดไม่ยอมฟังคำพูดของเรา ซึ่งผู้เผยพระวจนะนั้นกล่าวในนามของเรา เราเองจะจัดการกับผู้นั้น แต่ผู้เผยพระวจนะคนใดซึ่งแอบอ้างนามของเรา ทั้งๆที่เราไม่ได้สั่งให้เขาพูด หรือผู้เผยพระวจนะที่กล่าวในนามพระอื่นๆ จะต้องมีโทษถึงตาย ท่านอาจจะกล่าวกับตนเองว่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าถ้อยคำนี้ไม่ได้มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า หากสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะประกาศในพระนามของพระยาเวห์ไม่เกิดขึ้นหรือเป็นจริง แสดงว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ตรัสถ้อยคำนั้น ผู้เผยพระวจนะนั้นกุขึ้นมาเอง ท่านอย่าไปเกรงกลัวเขา พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 19 เมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงทำลายชนชาติต่างๆในดินแดนซึ่งพระองค์กำลังจะประทานแก่ท่าน เมื่อท่านขับไล่พวกเขาออกไปและตั้งถิ่นฐานในบ้านเมืองของเขาแล้ว จงเลือกเมือง3แห่งในดินแดนซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านกำลังประทานแก่ท่าน จงสร้างทางไปยังเมืองเหล่านี้ และแบ่งดินแดนซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานเป็นกรรมสิทธิ์นั้นออกเป็น3ส่วน เพื่อผู้ที่ฆ่าคนจะหนีไปลี้ภัยที่นั่น ต่อไปนี้ คือกฎเกี่ยวกับผู้ที่ทำให้คนตายแล้วหนีไปเมืองลี้ภัยเพื่อเอาชีวิตรอด คือผู้ที่ทำให้คนตายโดยไม่เจตนา ไม่ได้วางแผนการร้ายมาก่อน ยกตัวอย่างเช่นชายคนหนึ่งเข้าไปตัดไม้ในป่ากับเพื่อนบ้าน ขณะที่เหวี่ยงขวานหัวขวานกระเด็นออกมาถูกเพื่อนบ้านถึงแก่ความตาย เขาสามารถหนีไปยังเมืองลี้ภัยแห่งใดแห่งหนึ่งในสามเมืองนี้ และได้รับการคุ้มครอง ถ้ามีเพียงเมืองเดียวอาจจะไกลเกินไป ทำให้ญาติของผู้ตายตามล้างแค้นเขาได้ทัน เขาจะถูกฆ่าทั้งๆที่ไม่น่าจะต้องตาย ในเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอุบัติเหตุ ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงสั่งให้ท่านตั้งเมืองสามแห่งนี้ขึ้น หากพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงขยายอาณาเขตของท่านตามที่ทรงสัญญาด้วยคำปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของท่าน และประทานดินแดนทั้งหมดที่ทรงสัญญาไว้ เนื่องจากท่านเชื่อฟังบทบัญญัติทั้งปวง ซึ่งข้าพเจ้าแจ้งท่านในวันนี้ คือรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และดำเนินในทางของพระองค์เสมอ เมื่อนั้นจงกำหนดเมืองลี้ภัยขึ้นอีกสามแห่ง จงทำอย่างนี้เพื่อเลือดของผู้บริสุทธิ์ จะไม่ต้องหลั่งลงบนดินแดนซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานให้ท่านเป็นกรรมสิทธิ์ และเพื่อท่านจะไม่มีความผิดฐานทำให้เลือดตกยางออก แต่หากผู้ใดเกลียดชังเพื่อนบ้าน และซุ่มดักคอยเล่นงานและฆ่าเขา แล้วหนีเข้าไปในเมืองลี้ภัยไม่ว่าแห่งใด บรรดาผู้อาวุโสประจำเมืองของเขาจะส่งคนมาจับกุมตัวเขา และนำเขากลับมามอบให้แก่ผู้แก้แค้นแทนผู้ตายเพื่อประหาร อย่าสงสารเขาเลย จงขจัดความผิดจากการหลั่งโลหิตของผู้ที่ไม่มีความผิดออกไปจากอิสราเอล เพื่อท่านจะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข อย่าโยกย้ายหลักเขตของเพื่อนบ้านซึ่งบรรพบุรุษปักไว้ในดินแดนซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานเป็นกรรมสิทธิ์ อย่าตัดสินคดีผู้ใดเมื่อมีพยานเพียงปากเดียว แต่ละคดีจะต้องมีพยานยืนยัน 2-3 ปาก ถ้าผู้ใดเป็นพยานมุ่งร้ายกล่าวโทษอีกผู้หนึ่งว่าประกอบอาชญากรรม ทั้งคู่ต้องมายืนอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อหน้าปุโรหิตและตุลาการซึ่งประจำหน้าที่ขณะนั้น ตุลาการจะต้องไต่สวนอย่างถี่ถ้วน หากพิสูจน์ได้ว่าพยานโกหกเป็นพยานเท็จกล่าวร้ายพี่น้องของเขา โทษทัณฑ์ซึ่งเขาตั้งใจจะให้ตกแก่พี่น้องจะตกที่เขาเอง ท่านจะต้องขจัดความชั่วร้ายออกไปจากหมู่พวกท่าน แล้วประชาชนอื่นๆที่ได้ยินเรื่องนี้จะขยาดกลัว และจะไม่มีใครกล้าทำชั่วอย่างนี้ในหมู่พวกท่านอีก อย่าสงสารเขาเลย ชีวิตแทนชีวิต ตาแทนตา ฟันแทนฟัน มือแทนมือ และเท้าแทนเท้า
พระธรรมมาระโกบทที่ 13 ขณะพระเยซูเสด็จออกจากพระวิหาร สาวกคนหนึ่งทูลพระองค์ว่า ดูสิ พระอาจารย์ หินก้อนมหึมาทั้งนั้น ช่างเป็นอาคารที่งามตระการตายิ่งนัก พระเยซูตรัสตอบว่า พวกท่านเห็นอาคารใหญ่โตมโหฬารเหล่านี้ใช่ไหม ศิลาที่นี่จะไม่เหลือซ้อนทับกันสักก้อนเดียว ทุกก้อนจะถูกโยนทิ้งลงมาหมด ขณะพระเยซูประทับอยู่บนภูเขามะกอกเทศ ตรงข้ามกับพระวิหาร เปโตร ยากอบ ยอน และอันดรู มาทูลถามพระองค์เป็นการส่วนตัวว่า ขอทรงบอกพวกข้าพระองค์เถิด สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อใด และอะไรเป็นหมายสำคัญว่าสิ่งทั้งปวงนั้นกำลังจะสำเร็จ พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า จงระวัง อย่าให้ใครมาล่อลวงท่าน หลายคนจะมาในนามของเรา และอ้างตัวว่าเราคือผู้นั้น แล้วล่อลวงคนเป็นอันมาก เมื่อท่านได้ยินข่าวสงคราม และข่าวลือเรื่องสงคราม อย่าตื่นตกใจ เพราะสิ่งเหล่านั้นต้องเกิดขึ้น แต่ยังไม่ถึงจุดจบ ประชาชาติต่อประชาชาติ และอาณาจักรต่ออาณาจักรจะสู้รบกัน จะเกิดแผ่นดินไหวและการกันดารอาหารในที่ต่างๆ เหตุการณ์เหล่านี้คือขั้นเริ่มต้นของความเจ็บปวดก่อนคลอดบุตร ท่านต้องเฝ้าระวัง ท่านจะถูกคุมตัวไปยังที่ว่าการในท้องที่ และถูกโบยตีในธรรมศาลา ท่านต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าผู้ว่าการและกษัตริย์ แล้วเป็นพยานแก่พวกเขาเพื่อเรา ข่าวประเสริฐต้องประกาศแก่มวลประชาชาติก่อน เมื่อใดก็ตามที่ท่านถูกจับกุมและส่งตัวขึ้นศาล อย่าวิตกกังวลไปก่อนว่าจะพูดอะไรดี จงพูดไปตามถ้อยคำที่ประทานแก่ท่านในเวลานั้น เพราะไม่ใช่ตัวท่านเองที่เป็นผู้พูด แต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องจะทรยศกันเองถึงตาย และพ่อจะทรยศลูก ลูกจะกบฏต่อพ่อแม่ และเป็นเหตุให้พวกเขาถึงตาย คนทั้งปวงจะเกลียดชังท่านเพราะเรา แต่ผู้ที่ยืนหยัดจนถึงที่สุดจะรอด เมื่อใดที่ท่านเห็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน อันเป็นต้นเหตุของวิบัติ ตั้งอยู่ในที่ซึ่งไม่ใช่ที่ของมัน ให้ผู้อ่านทำความเข้าใจเอาเถิด เมื่อนั้นให้ผู้ที่อยู่ในยูเดียหนีไปที่ภูเขา ผู้ที่อยู่บนดาดฟ้าหลังคาบ้าน อย่าลงมาหรือเข้าบ้านมาหยิบสิ่งใดออกไป ผู้ที่อยู่ตามทุ่งนาก็อย่ากลับไปเอาเสื้อคลุมของท่าน วันเหล่านั้นน่าหวาดกลัวยิ่งนักสำหรับหญิงมีครรภ์หรือแม่ลูกอ่อน จงอธิษฐานให้เหตุการณ์นี้ไม่เกิดในฤดูหนาว เพราะเวลานั้นจะเป็นวาระแห่งความทุกข์ลำเค็ญอย่างที่ไม่มีครั้งใดเทียบเท่าตั้งแต่เริ่มแรกเมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกจนถึงบัดนี้ และจะไม่มีครั้งใดเทียบเท่าอีก หากองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงร่นวันเหล่านั้นให้สั้นเข้า ก็จะไม่มีใครเหลือรอดเลย แต่เพราะเห็นแก่ผู้ที่ทรงเลือกสรรไว้ พระองค์จึงทรงทำให้วันเหล่านั้นสั้นลง เมื่อเวลานั้นมาถึง หากมีใครมาบอกท่านว่า ดูเถิด พระคริสต์อยู่ที่นี่ หรือดูเถิด พระองค์อยู่ที่นั่น อย่าไปเชื่อเลย เพราะจะมีพระคริสต์ปลอม และผู้เผยพระวจนะเท็จปรากฏขึ้น พวกเขาจะแสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ต่างๆ เพื่อลวงผู้ที่ทรงเลือกสรรไว้หากเป็นไปได้ ฉะนั้นจงระวัง เราบอกทุกอย่างแก่ท่านไว้ล่วงหน้าแล้ว